สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับผมธีรยุทธ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่อน intro แล้วก็ท่อนโซโล่นะครับเพลงอมพระมาพูดนะครับของพี่เสกโลโซนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์ ตรงนะครับมาตรฐานนะครับตั้ง E ตรงนะครับ เรามาดูท่อน intro นะครับท่อนแรกนะครับ จะเล่นอยู่แค่สองคอร์ดนะครับจะมีคอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด C นะครับ C add ไนน์ นะครับ จะมีอยู่แค่สองคอร์ดนี่ครับ จะเล่นแบบเกานะครับ เริ่มต้นที่คอร์ดแรกนะครับคอร์ด D minor ครับ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด D minor นะครับ แล้วก็เกาไปที่สายสี่ครับ แล้วก็สาม แล้วก็หนึ่ง นะครับ สี่ สาม หนึ่งนะครับที่คอร์ด D minor นะครับต่อไปยกนิ้วชี้ออกครับสายหนึ่งก็จะกลายเป็นสายเปล่านะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือคอร์ดแรกนะครับต่อไปนะครับจะเปลี่ยน ไปเล่นคอร์ด C add ไนน์ นะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้เกาไปที่สายห้าครับ แล้วก็สายสี่ แล้วก็สายสอง แล้วก็สายหนึ่ง นะครับ เล่นรวมกันนะครับ อ่านะครับ อ่าแล้วก็กลับมาคอร์ด D minor เหมือนเดิมครับ เล่นเหมือนเดิมเลยครับ อาจะเล่นวนอยู่แบบนี้นะครับหกรอบนะครับในเพลงนะครับแล้วก็จะเข้าท่อนร้องนะครับ นะครับจะเล่นวนอยู่แบบนี้หกรอบนะครับแค่สองคอร์ดนะครับแล้วก็จะเข้าท่อนร้อง อ่านะครับอ่าตามทันนะครับง่ายๆนะครับผม อ่าต่อไปนะครับเป็นท่อนโซโล่กลางนะครับ อ่าจะ เป็นการเล่น pentatonic นะครับ อ่าเหมือนที่ผมทำคลิปสอนลงไปนะครับจะเล่นแบบนี้ครับ ท่อนโซโล่กลางนะครับ อ่า โน้ตแรกจะอยู่ที่สายห้า ช่องห้านะครับ แล้วก็ปล่อยครับสายห้าสายเปล่า แล้วก็สายห้าช่องสาม อ่าแล้วก็กลับมาที่ช่องห้าเหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่านะครับ นะครับอ่าถึงตรงนี้ท่อนต่อไปนะครับ ดีดสายห้าสายเปล่าครับ แล้วก็ช่องสาม แล้วก็ช่องห้า นะครับ อ่าต่อไปนะครับเล่นเหมือนเดิมครับอีกรอบหนึ่งสายห้าสายเปล่า แล้วก็สายห้าช่องสาม แล้วก็กลับมาจบที่ช่องห้าเหมือนเดิมนะครับสายห้า อ่าเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับช้าๆนะครับ อ่าจะเล่นทั้งหมดสามรอบนะครับเท่าที่นับดูนะครับ รอบแรกจะเล่นแบบนี้ อ่า นี่คือหนึ่งรอบแล้วก็รอบที่สอง จะดีดสายห้าสายเปล่าก่อน นี่นับเป็นสองแล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง นะครับ เล่นรวมกันใหม่นะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ อ่าท่อนต่อไปนะครับ คราวนี้จะลงมาเล่นที่สายสี่ครับช่องสาม แล้วก็ ช่องสอง อ่าแล้วก็ปล่อยสายเปล่าสายสี่ นะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า อ่าถึงตรงนี้นะครับ ตามทันนะครับท่อนต่อไป ก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมครับตรงสายห้าดีดสายห้าสายเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องสาม แล้วก็ช่องห้า อ่า แล้วก็ เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งสายห้าสายเปล่า แล้วก็ช่องสามช่องห้า อาจจะเล่นสองครั้งนะครับ หลังจากที่จบตรงนี้ อ่าจบตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม อ่าเล่นสามครั้งนะครับ ตึงดึงดึงสามครั้งนะครับสายห้าสายเปล่า แล้วก็ช่องสามแล้วก็ช่องห้าอ่าเล่นแบบนี้สามครั้งนะครับ สองนะครับ อ่าสามนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง อ่า หนึ่งนะครับสอง อ่าสามนะครับอ่าถึงตรงนี้ตามทันนะครับถ้าตามไม่ทันยังไงก็กลับดูได้นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ พอเราเล่น จบตรงนี้สามรอบแล้ว หนึ่ง สอง สามนะครับท่อนต่อไป อ่าจะลงมาเล่นที่สายสี่ครับ สไลด์จากช่องช่องห้ามาช่องเจ็ดนะครับ นะครับโน้ตแรกแล้วก็กลับไปที่ช่องห้า แล้วก็กลับมาที่ช่องสาม นะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ ท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นสามรอบเหมือนกันนะครับ อ่าเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะครับท่อนต่อไป สไลด์จากช่องห้ามาช่องเจ็ดครับสายสี่ แล้วก็ลงมาที่สายสามช่องห้า อ่าแล้วก็ช่องเจ็ด นะครับ นี่นับเป็นหนึ่งรอบนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นมาที่สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่องห้า แล้วก็ช่องเจ็ด นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสามรอบนะครับผมจะนับให้ดูนะครับ หนึ่งนะครับ สอง อ่าสามนะครับครบสามที่สายสามช่องเจ็ด นะครับ นะครับอ่าต่อไปนะครับลงมาที่สายสองครับคราวนี้ช่องหก ดีดแล้วก็เกี่ยวคืนมาที่ช่องห้าแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ จบที่โน้ตสายสามช่องเจ็ด นะครับเล่นรวมกันก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ pull off แล้วก็จบที่สายสามช่องเจ็ด นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ คราวนี้จะเข้ามาเล่นข้างในนะครับ อ่าจะเล่นที่สายสามเหมือนเดิมครับที่ช่อง สิบสี่นะครับ แล้วก็ลงมาที่สายสองช่องสิบสาม แล้วก็ ช่องสิบห้า นะครับเล่นแบบนี้สองรอบนะครับเมื่อกี้รอบหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ อ่าสองนะครับเล่นสองรอบนะครับแบบนี้ นะครับก็จะได้แบบนี้ อ่าถึงตรงนี้ต่อไปนะครับ หนึ่ง อ่าสองนะครับสองรอบจบที่ สายสองนะครับช่องสิบห้า นะครับ หนึ่ง สองนะครับ อ่าพอจบที่สายสองช่องสิบห้านะครับ แล้วก็สไลด์มาที่ ช่องสิบแปดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์มาเลยนะครับช่องสิบสไลด์มาจากสิบห้ามาสิบแปด สายสองครับ นะครับ อ่าต่อไปนะครับกลับมาที่สิบห้าเหมือนเดิมครับสายสอง แล้วก็กลับมาที่สิบสาม นะครับ อ่าต่อไปนะครับสไลด์จากช่องสิบมาสิบสามนะครับ นะครับ แล้วก็กลับมาที่ช่องสิบเหมือนเดิมสายสอง อ่าแล้วก็จบที่สายสามครับช่องสิบสอง นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามทันนะครับเพื่อนๆ ตามไม่ทันยังไงก็กลับดูช้าๆนะครับหรือมีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับรอติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ